กลับสวัสดีคุณลูกค้าแฟนเพจ Facebook กระเป๋าหนังแท้ by น้องนุกทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องนุกก็จะมาอัปเดตกระเป๋าหนังปลากระเบนแท้ล้านเปอร์เซ็นต์รุ่นซิปเดี่ยวนะคะไซส์ขนาดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วสูง สี่ นิ้ว ราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นไม่พอนะคะน้องนุกยังจัดแถมพวงกุญแจให้อีกสองชิ้นนะคะเป็นพวงกุญแจรูปช้างหนังปลากระเบนและรูปฟุตบอลหนังปลากระเบนแท้นะคะให้สองชิ้นแบบนี้เลยจัดส่งฟรีและมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกไม่ชาร์จเพิ่มนะคะเดี๋ยวน้องนุกเริ่มให้รับชมกันที่สีแรกเลยนั่นก็คือสีเขียวตองอ่อนนั่นเองนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะวันนี้ทำคลิปมุมนี้มุมเดิมนะคะซึ่งแสงของเขาก็จะเสมือนของจริงมากๆเหมือนว่าคุณลูกค้าได้มาชมมาเลือกกับน้องนุกเองเลยนะคะนี่นะคะนุกก็ใช้กล้องสดในการทำคลิปนะคะไม่มีแอปพลิเคชันใดๆมาตกแต่งทั้งสิ้นนะคะเอาละค่ะให้ชมความงามรอบใบนะคะความสวยงามของเม็ดปลาของเราเป็นปลาหนึ่งตัวใหญ่ๆเลยนะคะคุณลูกค้าเป็นเกรดพรีเมียมเกรดเดียวกับที่ส่งออกให้ส่งออกไปขายต่างประเทศเลยนะคะคุณลูกค้าอ่ะช่องอเนกประสงค์ด้านในซับในจะเป็นหนังวัวนะคะมีช่องเสียบบัตรให้ทั้งหมดสิบสองช่องด้วยกันนะคะแล้วก็ช่องซิปแบบนี้นะคะรุ่นนี้สามารถใส่เงินได้นะคะหลายหมื่นบาทด้วยกันนะคะของนุ้จะเป็นเป็นอ่า option ที่แบบนี้นะคะจะคล้ายๆ option ของรุ่นจัมโบ้เนาะแต่เราจะย่อไซส์มาเป็นไซส์ M ก็คือไซส์ เจ็ดจุดห้าคูณสี่ นิ้วนั่นเองนะคะอ่ะนี่นะคะปลาตัวใหญ่เม็ดใหญ่มากๆนะคะราคาก็ถูกมากๆเลยและแถมมีของแถมให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าชอบใบไหนสีไหนในคลิปนี้นะคะสามารถแคปภาพหน้าจอแล้วทักกล่องข้อความเพจมาหาน้องนุกได้เลยนะคะอ่ะนี่นะคะสีเขียวสวยๆเลยคุณลูกค้านะคะต่อไปนะคะสีม่วงพาสเทลนะคะเป็นสีที่เปิดตัวมาใหม่นะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะเปิดตัวมาให้ชมให้เลือกซื้อกันสวยๆเลยนะคะสีม่วงจะเป็นโทนมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะซับในเป็นหนังวัวตามสีเลยนะคะคุณลูกค้านี่นะคะสวยมากนะคะเขาก็จะมีอันนี้เป็นตัวเจ้าตัวกระดาษเนาะด้านในนะคะปลาตัวใหญ่เม็ดใหญ่นะคะสวยเรียงเม็ดกันแบบนี้เลยรับรองว่าคุณลูกค้าซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะต่อไปสีกรมค่ะน่ารักมากนะคะน้องนุกก็อยากให้เห็นนะคะเม็ดปลาใกล้ๆชัดๆก็เลยมาอัดคลิปให้ชมแบบละเอียดเลยนะคะในคลิปนี้นะคะ ทำคลิปแยกให้เฉพาะเลยนะคะ สวยมาก นี่นะคะ ด้านใน ด้านหลัง ลาตัวใหญ่มากนะคะ คุณลูกค้า เป็นปลาเกรดพรีเมียมนะคะ ต่อไปนะคะ สีส้มค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ สีเทาค่ะ รุ่นนี้น้องนุ๊กเพิ่งเปิดตัวนะคะ วันที่ สิบเอ็ด ของเดือนนี้เลยนะคะ แล้วตอนนี้สีดำหมดแล้วนะคะ น้องนุ๊กก็จะมีสีตามที่น้องนุ๊กโชว์ตอนนี้เลยนะคะ อันนี้คือสีเทาพาสเทลค่ะ หรือว่าเทาอ่อนก็ได้นะคะ สวยมากๆ งานของจริงสวยทุกใบทุกสีเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณลูกค้าชอบสีไหนนะคะ ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากผู้รับประทับใจแน่นอนนะคะ ใช้สีประจำวันเกิดเฮงนะคะ คุณลูกค้านะคะ สาวๆที่เกิดวันไหนสามารถเช็คหรือว่า search Google ดูได้เลยนะคะ เขาจะมีบอกอสีที่เป็นกัลกินีแล้วก็สีที่ถูกโฉลกนะคะอ่ะต่อไปสีน้ำตาลเข้มนะคะ วันนั้นในไลฟ์สดไม่ได้โชว์สีน้ำตาลเข้มค่ะคุณลูกค้า <laughs> น้องนุ๊กเพิ่งค้นเจอเพราะว่านึกว่าเป็นสีดำนะคะ แต่จริงๆแล้วสีดำหมดแล้วนะคะอ่ะสวยมากเลยคุณลูกค้าขาเม็ดปลาใหญ่ใหญ่ รับรองว่าซื้อไปแล้วประทับใจแน่นอนนะคะ กว่าจะได้มาแต่ละใบนะคะคุณลูกค้าก็หลายขั้นตอนเหมือนกันนะ กว่าจะผลิตได้แต่ละใบนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะทำยากมากเป็นงานยากทุกชิ้น แล้วก็ยากต่อการลอกเลียนแบบนะคะ หนังปลากระเบนมีความทนทาน มีดกรีดไม่เข้าไฟเผาไม่ไหม้ แบบนี้เลยนะคะอ่ะอันนี้คือสีคาปูหรือว่าน้องนุ๊กอาจจะเรียกว่าสีน้ำตาลทองก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลย บางท่านก็บอกว่าสีคาปูเนาะ เพราะว่าเขาจะเป็นสีแบบออกแทนแทนสวยมากแทนทองนะคะ สีเนี้ย มีจำนวนสีละไม่เยอะนะคะ สินค้าหมดไวมากนะคะ คุณลูกค้ารีบทักมาได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย อาจจะผลิตอีกทีอาจจะล่าช้านะคะสำหรับล็อตนี้น้องนุ๊กก็รอนาน โอ้เป็นเกือบโอ้เป็นเกือบปีนะคะ กว่าจะมีปลามาผลิตให้นะคะ คุณลูกค้า ซึ่งช่วงนี้ปลาก็หายากมากๆนะคะ อันนี้สีม่วงนะคะ สีม่วงลาเวนเดอร์ ก็จะมีความเข้มกว่าม่วงพาสเทลนะคะ นี่นะคะ <laughs> สวยค่ะ สวยทุกสีดูดีทุกใบแน่นอน แล้วก็สีต่อไปค่ะ สีชมพูนูดนะคะ สาวๆหลายๆท่านถามเข้ามาเยอะมากๆเลย น้องนุ๊กสีชมพูนูดมีไหมนะคะ มาแล้วนะคะ สีชมพูนูด น่ารักมาก นี่ค่ะ จุบัตรได้ถึงสิบหกใบนะคะ จุเงินได้หลายหมื่นเลยทีเดียวค่ะ รุ่นนี้ใส่ book bank ไม่ได้นะคะ น้องนุ๊กไม่แนะนำให้ใส่ book bank กับโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะว่ากระเป๋าสตางค์ตระกูลซิปส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นซิปเดี่ยวไซส์ M หรือไซส์ L ก็ตาม น้องนุ๊กจะไม่ค่อยแนะนำให้คุณลูกค้านำไปใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งมันไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าบางทีเฉพาะบัตรกับเงินเนี่ยก็ถือว่าจุเยอะแล้วนะคะ คุณลูกค้าถ้ายิ่งไปใส่โทรศัพท์เข้าไปอีกก็จะทำให้แบบ จุเยอะเกินไปอาจจะเกิดปัญหาซิปแตกได้นะคะ แนะนำนะคะว่าไม่ควรใส่โทรศัพท์มือถือนะจ๊ะ นี่สีครีม โทนนี้ก็ถือว่าเป็นโทนที่ นานๆจะทำออกมาทีนึงนะคะ เพราะว่าเป็นโทนที่สีอ่อนค่อนข้างจะอ่อนเนาะ ก็ แล้วแต่ความชอบนะคะ บางท่านก็นิยมมากๆสีเนี้ย เพราะว่าบางท่านมีรองเท้านะคะ ถือแมทกับรองเท้าหรืออาจจะเป็นชุดนะคะที่ คุณลูกค้าคือแบบมันแมทได้นะคะ หลายๆอย่างบางท่านก็บอกว่าสีอ่อนเกินไป <laughs> แต่น้องนุ๊กมองว่าสีครีมเนี่ยนานๆเขาจะมาทีนึงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้านะคะ มีเข้ามาแล้วตอนนี้ช็อปตอนนี้ บอกเลยว่าไม่รู้จะทำอีกทีตอนไหน <laughs> นะคะอ่ะต่อไปสีเขียวขี้ม้านะคะ สวยมาก สีครีมเป็นสีที่ทำยากนะ หนูต้องบอกก่อนนะคะ เขียวขี้ม้าก็สวย มีให้เลือกหลายเฉดสีเลยตอนนี้ นะคะ สินค้าทางร้านน้องนุ๊กก็มาเป็นช่วงๆเนาะ ไม่ได้มีของตลอดนะคะ คุณลูกค้า บางตัวผลิตมาไวก็หมดไวเหมือนกันนะคะ ต่อไปเขียวเข้ม เขียวมรกตนะคะ แต่ละใบนะคะ ใช้ปลาคนละตัวกันเลย ซึ่งเป็นปลาที่มาจากธรรมชาติ บางตัวอาจจะเม็ดใหญ่มาก บางตัวอาจจะเม็ดไล่เรียงกันตั้งแต่ใหญ่ไปหาเล็ก มันก็ คือปลาแต่ละตัวไม่เหมือนกันอย่างที่นุกแจ้งนะคะ มันเป็นธรรมชาติเนาะคุณลูกค้านะคะ รับรองว่าสวยทุกตัวและทุกใบแน่นอนนะคะโอเคนะคะ ต่อไปแดงเข้มแล้วก็แดงสด สวยทั้งคู่เลย ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวน้องนุกชอบแดงสด เดี๋ยวน้องนุก จะเปิดด้านในให้ชม นะคะ สวยมาก จริงๆสวยทุกสีแหละ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ แต่ชอบใบนี้มากเพราะว่าเม็ดปลาดูโดดเด่นมาก <laughs> ดูแบบเวอร์วังมากนะคะ อ่ะโอเคนะคะสำหรับแดงสดแล้วก็สีตบท้ายก็คือสีแดงเข้มนั่นเอง อ่ะอันนี้ก็ไม่ธรรมดานะ เม็ดก็อลังเหมือนกัน ด้านใน สวยมาก จุบัตรได้เยอะชอบตรงนี้แหละนะคะอ่ะไซส์ขนาดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วสูง สี่ นิ้วนะคะ ราคาโปรโมชั่นจัดจำหน่าย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นไม่พอน้องนุ๊กก็มีของแถมให้ สอง ชิ้นน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ พร้อมจัดส่งฟรีและมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม คุณลูกค้าสนใจแคปภาพหน้าจอ ทักกล่องข้อความเพจมาหาน้องนุ๊กได้เลยนะคะ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง สอง เก้า หก แปด นะคะ ติดต่อน้องนุ๊กได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ